ในช่วงวันที่ 23-27 กันยายน 2563 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล จัดงานมหกรรมสินค้า Organic and Natural Expo 2020 เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรและนักธุรกิจสินค้าเกษตรอินทรีย์ และเกษตรปลอดภัย ได้นำสินค้ามาสู่ผู้บริโภคโดยตรง ณ บริเวณสนามศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ภายในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าออร์แกนิก อาหารสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ชุมชน จากผู้ผลิตและผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล ได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และจากทั่วประเทศมากกว่า 200 บูธกิจกรรม ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงและเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด การแสดงดนตรีโฟล์กซอง การแสดงโปงลางชื่อดังและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินในแต่ละวัน ช่วงนี้มีเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการและผู้บริโภคที่มาร่วมงานในครั้งนี้ มาให้ได้ติดตามกันครับ
มื้อนี้แมรี่ได้นำทุเรียนภูเขาไฟค่ะ จากสวนเฮาเองค่ะ จากกันทรลักษ์ศรีเกษค่ะ แล้วก็บักฮุงจากสวนเฮาเองค่ะอำเภอน้ำขุ่นค่ะเดี๋ยวเอามาร่วมจำหน่าย มีบักฮุง บักเขียบ บักส้มโอ บักซีดา บักชมพู่ค่ะ จากสวนเฮาเองค่ะนำมาจำหน่าย สวนเฮาสิอยู่น้ำยืนอยู่น้ำขุ่น แล้วก็อยู่หน้ามออุบลแล้วก็อยู่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ จัดงานในช่วงนี้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรของเฮาเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด แล้วก็เพิ่นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ให้เกษตรกรของเฮาอีสานตอนล่างของเฮาสี่จังหวัดค่ะได้มาร่วมจำหน่ายในเทื่อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ เพราะว่าผู้ผลิตมาเองค่ะ
อันนี้เป็น ที่บ้านเป็นกลุ่มวิสาหกิจนะครับปลูกดอกกระเจียวหวานนะครับ เป็นกลุ่มสมุนไพรที่อำนาจเจริญครับ สินค้าที่มาออกบูธเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกทั้งหมดนะครับที่นี่ หลักๆจะเป็น น้ำอ้อยสดนะครับ น้ำอ้อยสดเป็นอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ แล้วก็มี กระเจียวหวานนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มา ทั้งหัวพันธุ์ต้นพันธุ์ ดอก นะครับ นี่กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีสินค้า ทางโน้นจะเป็นบัวบกโขด นะครับ เป็นพืชที่กำลังมาแรงตอนนี้เป็นพืชที่ไม้ฟอกอากาศ แล้วก็เป็นยารักษาโรคด้วย แต่มันต้องมีกรรมวิธีหลายอย่างนะครับ ก็ดีครับดีส่วนมากตัวที่จะทำรายได้ก็จะน่าจะเป็นตัวนี้เป็นกระเจียวหวาน นะครับปิดยอดวันแรกก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท เมื่อวานนี้อยู่ที่ 5,500 มีประโยชน์มากครับ เพราะว่าได้มาศึกษา เรียนรู้กับ ของคนอื่นด้วยนะครับ ในการพัฒนาของสินค้าของเรา นะครับ มันเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
เป็นกลุ่มทอเสื่อค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนของตำบลกุดลาด บ้านปากน้ำหมู่ที่3ค่ะ ค่ะ วันนี้มีเสื่อค่ะ มีเสื่อเป็นเสื่อธรรมดา แล้วก็มีลวดลาย แล้วก็เราก็มาแปรรูปด้วยค่ะ เป็นกล่องทิชชู่ แล้วก็เป็นกระเป๋า แล้วก็เป็นพัดนะคะ แล้วก็แปลเป็นที่นั่งสมาธิด้วยค่ะ ตัวนี้ขายดีมากตั้งนั่งสมาธิค่ะ ค่ะ เสื่อนั่งสมาธิค่ะ ขายดี
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผืนละ50 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภันตีบัวขาวนะคะ เป็นผู้ประกอบการจากอำเภอเมือง ตำบลขามใหญ่ค่ะเพราะของเราจะเป็นสินค้าหลักของเราจะเป็นเรื่องแปรรูปข้าวนะคะ อย่างที่เห็นป้าย เป็นงานที่เกี่ยวกับเอาข้าวหอมมะลิบ้านเราเนี่ยค่ะ แปรรูปมาเป็นเส้นพาสต้าจากแป้งข้าว แล้วก็ผงชงดื่มจากข้าว เป็นอาหาร New Normal ช่วงโควิด เป็นก๋วยจั๊บผสมผักที่มีเครื่องปรุงอยู่ในชุดของมัน ก็คือเป็นอาหารพร้อมทานแล้วก็สามารถเก็บไว้ที่บ้านได้ แต่ของเราจะทำต่างจากตรงที่ว่าไม่ใช่เป็นเส้นแป้งธรรมดา เป็นเส้นที่ผสมผักแล้วก็ข้าวสุขภาพ คือจะได้ประโยชน์จากสารอาหารที่เราเติมลงไป และที่สำคัญจุดเด่นของเราคือเราเอาข้าวหอมมะลิจากจังหวัดอุบลหรือพื้นที่ใกล้เคียงมาเป็นแป้งหลักในการประกอบเป็นอาหาร สุขภาพชนิดต่างๆค่ะของเราจะขายทั้งออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็ของเราจะเป็นกลุ่มของตลาดเกษตรสีเขียวถนนคนเดินนะคะ วันนี้เรามาอยู่ประมาณ 15 บูธ ปกติเราจะขายอยู่ที่ถนนคนเดินตรงข้ามกับสถานีดับเพลิง แล้วก็เราจะขายทุก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาก็ที่เรามาจำหน่ายสินค้าประมาณ 16 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มแล้วแต่เป็นบางบูธ แล้วก็ปกติเราขายอยู่ที่นั่น พอดีเมื่อพาณิชย์จัดงานเราก็ได้ขอพื้นที่เข้ามาขาย พวกเราก็เลยมาขายด้วยกันอยู่ในกลุ่ม ก็เห็นทุกคนมีความพอใจ เพราะว่ายอดขายดีขึ้น ทุกคนก็มาอุดหนุน เป็นทั้งลูกค้าขาประจำแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่เรามาเจอกันอยู่ในงานนี้ ก็ทำให้ยอดขายเราดีขึ้นค่ะ
ซื้ออาหารเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็ประโยชน์ให้ได้มาจับจ่ายใช้สอย นะคะ ราคาก็พอได้ค่ะ เราก็ซื้อแบบพอเพียง ก็เป็นการ แลกเปลี่ยนเนาะ การค้าหลายจะมาจากหลายที่ คนใช้ก็คนซื้อคนจ่ายก็ซื้ออย่างอะไรล่ะ อย่างระมัดระวังเหมือนกัน ในการใช้จ่ายในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ แต่ก็ดีนะคะ ค่ะ
อ๋อ ได้เยอะค่ะ วันนี้ได้อะไรน้องนาเนาะ มี
ขนมก็มี
ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็ม แล้วก็สาหร่ายอบกรอบ
ราคาสินค้าในงานนี้ถูกใจไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ถูกใจค่ะ ก็ดีอยู่
ไม่แพง
ไม่แพงซื้อได้ เหมาะกับช่วงนี้ หาเงินยาก แต่ก็ซื้อของได้หลายอย่าง
ครับคิดว่างานนี้เกิดประโยชน์อะไรกับตัวประชาชนบ้างไหมครับ
ถ้าพูดถึงประโยชน์ก็น่าจะมีประโยชน์มากนะคะสำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ทุกวันนี้ค้าขายก็ยากหาเงินก็ยาก แต่ว่าพอเรา มาในลักษณะแบบนี้ มันก็พอขายได้ มีรายได้ขึ้นมาบ้าง อาจจะเสริมได้ค่ะ
และนี่คือส่วนหนึ่ง งานมหกรรมสินค้า Organic and Natural Expo 2020 ที่อุบลราชธานี กรกฎภูมิ สวทอุบลราชธานีรายงานครับ